จากนะครับที่ฮือฮากันเรื่องของมีการประมูลทะเบียนรถนะครับก็คือกรมขนส่งเนี่ยนะครับทางบกได้มีการประมูลทะเบียนรถปีล่าสุดเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าก็เป็นที่ฮือฮานะครับเป็นข่าวออกมาเลยครับว่าโอ้งานนี้นะครับงวดนี้นะครับปีนี้มีการประมูลทะเบียนรถนะครับสูงถึงสี่สิบห้าล้านบาทนะครับสี่สิบห้าล้านบาทซึ่งคนที่ประมูลนะครับก็ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าคนคนนี้เป็นใครแต่จู่ๆก็คือมาประมูลนะครับประมูลเนี่ยประมาณอ่าประมูลเลขทะเบียนสวยนะครับสี่สิบห้าล้านบาทซึ่งแน่นอนครับว่ากรมขนส่งเนี่ยมีการประมูลเลขทะเบียนสวยนะมาทุกๆปีอยู่แล้วนะครับมีทุกๆปีอยู่แล้วแต่ปีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสูงที่สุดสูงที่สุดก็คือทำลายทุกสถิติเลยอ่าในการประมูลทะเบียนรถเลยก็คือสี่สิบห้าล้านบาทสี่สิบห้าล้านบาทกับสี่สิบห้าล้าน เก้าหมื่นนะครับสี่สิบห้าล้านเก้าหมื่นบาทเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหเป็นที่ฮือฮาแต่ที่แต่ที่ตามมามันก็คือว่า มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ คนที่ทะบูลประมูลทะเบียนรถเนี่ยนะครับมูลค่าสี่สิบห้าล้านบาทเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก็มีการไปสืบประวัติแล้วก็มีการสืบค้นนะครับสืบค้นก็คือได้สรุปว่าบุคคลคนนี้นะครับคนที่ได้ประมูลทะเบียนรถเนี่ยก็คือมีเพจเพจหนึ่งก็คือเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ว่านะครับคนที่นะครับได้ประมูลทะเบียนรถไปเนี่ยนะครับเคยพัวพันนะครับเคยพัวพันมีคดีเกี่ยวกับนะครับการพนันออนไลน์ มีเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการส่งฟ้อง ครับมีการส่งฟ้องก็คือทำสำนวนส่งฟ้องแต่อัยการสั่งไม่ฟ้องอ่าอันนี้เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรอัยการสั่งไม่ฟ้องตำรวจก็กลับมาครับอ่าถ้ากลับมาก็คือทำการส่งฟ้องไปอีกอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องอีกเนี่ยมาก็เลยเป็นอันที่จบแต่สิ่งที่แปลกคืออะไรครับก็คือว่าบุคคลคนนี้นะครับคือต้องบอกตามข่าวนะครับตามข่าวบอกว่าบุคคลคนนี้ก็คืออัยการสั่งไม่ฟ้องแต่มีการอายัดหรือยึดทรัพย์สินนะครับที่เกี่ยวกับการพนันเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการพนันเนี่ยนะครับอ่าเป็นของหลวงเอ๊ะ ตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องแต่มีการยึดทรัพย์สินอีกมันคืออะไรกันแน่มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วสรุปว่าคนคนนี้ผิดหรือไม่ผิดหรือยังไงอันนี้คือเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องแต่ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องไม่กระทำความผิดเมื่อไม่กระทำความผิดทรัพย์สินของเขาทำไมถึงโดนอายัดหรือโดนยึดเป็นของหลวง เอ๊ะมันยังไงครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข่าวนี้กันก่อนนะครับว่าข่าวนี้สรุปว่าไงครับผม อ่า เดี๋ยวรู้กันนะครับจิ้งจกทัก บิ๊กเด่นบิ๊กโจ๊กนะครับสอบเจ้าของเว็บพนันประมูลนะครับทะเบียนสวย สี่สิบห้า ล้านบาทครับเดี๋ยวรู้กันนะครับอ่าแน่นอนครับมีจิ้งจกทักผมว่าอ่ารองโจ๊กนะครับหรือบิ๊กเด่นเนี่ยนะครับคงไม่นิ่งดูดายแน่แน่เดี๋ยวรู้กันนะครับจิ้งจกทักบิ๊กเด่นบิ๊กโจ๊กนะครับสอบเจ้าของเว็บพนันประมูลทะเบียนสวย สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับวันก่อนจัดว่าฮือฮาตาแตกกันนะครับอีกอีกครั้งนะครับหลังกรมขนส่งนะครับทางบกเปิดประมูลทะเบียนสวยนะครับ เก้าเก้ากกนะครับอ่า ก้าวหน้านะครับมหามงคลก็คือเก้านะครับกกนะครับทะเบียนรถนะครับเป็นเก้ากกแล้วก็เลขเก้าอีกสี่ตัวนะครับก็คือเก้ากกเก้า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 โอ้โหเลขสวยมากยอมรับนะครับโดยนะครับผู้ชนะที่เคาะนะครับมือหนักมีชื่อว่าแทนไทยณรงค์กุลจากบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปนะครับโฮลดิ้งจำกัดทุ่มฟ้าไปได้ในราคา สี่สิบห้า ล้านบาทโอ้โห สี่สิบห้า ล้านบาทเยอะมากๆนะครับ พันนั้นนะครับอ่าพันนั้นแสงสปอร์ตส่องไปที่หนุ่มคนนี้ทันทีก็คือ แน่นอนครับโอ้โหประมูลขนาดนี้นะครับแน่นอนครับก็ต้องแสงสปอตไลท์ก็ต้องพุ่งไปทันทีแสงไปทันทีเป็นใครมาจากไหนหนอขณะที่เจ้าตัวก็โพสต์รัวๆด้วยความภาคภูมิใจนะครับครั้งแรกกับการประมูลป้ายทะเบียนรถนะครับป้ายที่สวยที่สุดในทศวรรษเก้ากกเก้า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 นะครับเกินเป้าที่ตั้งไว้เยอะโดยประมูลเกทับจนนาทีสุดท้ายนะครับตอนแรกตั้งใจจะยอมแล้วแต่เรามา เพื่อสร้างประวัติศาสตร์นะครับสุดท้ายกลายเป็นป้ายทะเบียนประมูลที่แพงที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้จบที่อ่าสี่สิบห้าล้านกับอีก เก้าหมื่น บาทนะครับประวัติศาสตร์สร้างได้แต่ว่าใครจะเป็นคนสร้างก็คือประวัติศาสตร์มาสร้างได้อยู่แล้วแต่ใครจะเป็นคนสร้างนะครับก็คือเขาก็ได้โพสต์เอาไว้นะครับ มาวันนี้นะครับเพจดังสายไหมต้องรอดได้ออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้พร้อมโพสต์ข้อความระบุว่าเดี๋ยวนี้เจ้าของเว็บพนันนะครับเขาหันมาสะสมป้ายทะเบียนแทนเงินสดกันแล้วหรือปปงสตชทำอะไรกันอยู่ฝากนะครับบิ๊กเด่นบิ๊กโจ๊กนะครับตรวจสอบทีสายไหมต้องรอดพร้อมชี้เป้าอ่าก็คือสายไหมต้องรอดเนี่ยครับเขามีข้อมูลมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คือพร้อมที่จะชี้เป้าก็คือพร้อมที่ใช้ข้อมูลนั่นแหละง่ายๆนะครับงานนี้ไม่รู้ประวัติศาสตร์สร้างมาในวันเดียวจะถูกทำลายลงหรือไม่ รู้แต่ว่าเมื่อจิ้งจกทักมาแบบนี้บิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบตรและบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรไม่น่าจะอยู่เฉยนะครับไม่น่าจะอยู่เฉยแน่นอนครับเรื่องนี้เชื่อได้เลยครับว่าไม่น่าจะอยู่เฉย เบื้องต้นนะครับเห็นว่า พลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยนะครับ จรตนะครับเจรตำรวจหัวหน้าชุดทำงานนะครับสบอส ตรนะครับที่เคยจับกุมคดีนี้แทนไทยณรงค์กุลในคดีการพนันออนไลน์และฟอกเงินเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสาม ออกมาชี้แจงว่าทางคดีนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินคดีได้ดำเนินการทุกมิติ ในทางคดีอาญาพนักงานสอบสวนสน.พญาไทมีความเห็นทางคดี เห็นควรส่งฟ้องนะครับหากแต่พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะครับต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเห็นแย้งไปนะครับจนกระทั่งที่สุดอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาจนถึงที่สุดก็คือคดีอาญาตำรวจสั่งฟ้องแต่อัยการไม่ว่าจะเป็นอัยการปกติหรืออัยการสูงสุดเนี่ยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาจนถึงก็เลยถึงที่สุดนะครับส่วนการดำเนินการฟังดีๆอย่างนี้ส่วนการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของกลางและทรัพย์สินที่เกี่ยว ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำความผิดการพนันออนไลน์ซึ่งเป็นมูลฐานความผิดในพรบฟอกเงิน ในวันที่ สิบหก สิงหาศาลแพ่ง ได้มีการพิจารณายึดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายอาทิซุปเปอร์คาร์ปอร์เช่ลัมโบกินีเงินสดนะครับทรัพย์สินดิจิตอลรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาท ศาลแพ่งมีคำพิพากษายึดทรัพย์ แต่คดีอาญาไม่ฟ้อง คืออะไรครับกรณีที่นะครับแทนไทยบริษัทไททันคอมพิวเตอร์กรุ๊ปเอ่อแคปิตอลกรุ๊ปนะครับโฮลดิ้งจำกัดนะครับเข้าประมูลทะเบียนรถสวยตามระเบียบและหลักเกณฑ์ การดำเนินการนะครับการประมูลเป็นอำนาจหน้าที่ของขนส่งนะครับของขนส่งอยู่แล้วนะในการออกเกณฑ์ซึ่งไม่ได้ระบุการห้ามในตัวบุคคลที่เข้าประมูลนะครับคนที่เสนอราคาสูงสุดย่อมเป็นผู้ชนะการประมูลแน่นอนครับคนที่ประมูลสูงสุดเนี่ยเป็นผู้ชนะการประมูล สำหรับนะครับแทนไทยณรงค์กุลตามโปรไฟล์ว่าเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่น่าจับตาเป็นเจ้าของบริษัทณรงค์กุลเวิลด์จำกัดนะครับกับดูแลการตลาดทางออนไลน์และมีค่ายหนังชื่อนะครับแทนไทยฟิล์มโดยบริษัทแทนไทยฟิล์มโปรดักชั่นจำกัดมีผลงานภาพยนตร์เรื่องสี่คิงอาชีวะยุค เก้ ก้าสิบ โดยมีพระเอกสุดเท่เป้อารักษ์แสดงนำนะครับหลังจากนั้นนะครับแทนไทยได้ตั้งบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งโดยเจ้าตัวทำหน้าที่เป็นประธานอ่าเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทด้วยทุนจดทะเบียนห้าร้อยห้าล้านบาทนะครับ แบบชำระ เต็มจำนวนเสียด้วยนะครับว่ากันว่าความร่ำรวยนะครับแบบลงทุนเปิดบริษัทด้วยเงินทุนห้าร้อยห้าล้านบาทนี้มาจากการทำกำไรจากนะครับการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับคริปโตเคอเรนซีในช่วง peak ๆจากนั้นนะครับแทนไทยก็ได้ขยายธุรกิจนะครับในประเทศและต่างประเทศเพิ่มทุนจดทะเบียนมากกว่าเก้าร้อยล้านบาทนะครับ แน่นอนชำระเต็มเหมือนเดิมอีกนะครับโดยปัจจุบันมีธุรกิจในเครือรวมแล้วประมาณสิบบริษัทนะครับสิบบริษัทดูโปรไฟล์แล้วแทนไทยก็ถือว่านะครับไม่ธรรมดาการฟักเงินประมูลเลขทะเบียนสวยที่สร้างประวัติศาสตร์สี่สิบห้าล้านบาทขนหน้าแข้งคงไม่ร่วงแน่แต่คดีเก่าจะผุดขึ้นมาหลอกหลอนหรือไม่คำตอบอยู่ที่ตำรวจนะครับฟังว่าตำรวจจะร่วมกับขนส่งเข้าไปตรวจสอบว่าทรัพย์สินที่เอามาประมูลนั้นเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินที่เคยถูกดำเนินคดีหรือไม่มีการยักย้ายถ่ายเทหรือไม่อย่างไรหากพบ ดำเนินการตามกฎหมายงานนี้เดี๋ยวรู้กันเรื่องใหญ่อย่างนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะวินะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่บอกโอ้โหน่าจับตามากๆนะครับต้องบอกก่อนว่าที่แปลกก็คืออะไรครับที่แปลกก็คือว่าที่แปลกของเรื่องนี้ผมให้มองประเด็นนี้ครับให้มองประเด็นเรื่องของว่า ศาลแพ่งเนี่ยได้พิจารณาพิพากษายึดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นรถนะครับก็รถซุปเปอร์คาร์ปอร์เช่ลัมโบกินี่เงินสดทรัพย์สินที่จะรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาท นี่คือศาลแพ่งนะครับสั่งอายึดทรัพย์สินบุคคลแต่ศาลอาญา ศาลอาญาเนี่ยนะครับไอ้คดีอาญาก่อนคดีอาญาไม่ใช่ศาลอาญาเพราะยังไม่ถึงศาลคดีอาญาเนี่ยตำรวจสั่งฟ้องอัยการอัยการเห็นสำนวนสั่งไม่ฟ้อง นะครับสั่งไม่ฟ้อง แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำสั่งไปฟ้องอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องอีกเอ๊ะ แล้วคดีแพ่งยึดทรัพย์คดีอาญาไม่ฟ้อง มันแปลกๆไหม มันงงๆไหม เพราะมีคดีแบบนี้หลายๆคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้องไอ้สั่งฟ้องนะครับสั่งฟ้องแต่อัยการสั่งไม่ฟ้องเหมือนกับที่คดีที่เราทราบกันตอนนี้ก็คือคดีของนายตู้ห่าวที่บอกว่ามีสำเนาสำนวนเนี่ยห้าร้อยเจ็ดหน้าอัยการดูสำนวนภายในวันเดียวแล้วสั่งไม่ฟ้อง เนี่ยแหละครับคือเป็นสาเหตุที่ว่าเอ๊ะ มันก็ต้องดูว่าเอ๊ะทำไมคดีอาญาอัยการถึงสั่งไม่ฟ้องแต่คดีแพ่งที่แปลกคืออะไรครับคดีแพ่งเนี่ย คดีแพ่งเนี่ยนะครับมีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์ อ่ะ อาญาสั่งไม่ฟ้องแต่ยึดทรัพย์ในคดีแพ่ง มันคือยังไงประชาชนอย่างเรางงไหมครับ ก็ต้องอย่างที่บอกติดตามคดีนี้กันต่อไปครับว่าสรุปแล้วนะครับคดีนี้จะออกมาเป็นไงและผลของการติดตามว่านายคนที่ประมูลนะครับประมูลป้ายทะเบียนรถสี่สิบห้าล้านเนี่ยจะมีอะไรมาอีกหรือเปล่าหรือมีอะไรความคืบหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ